คุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านได้ไปเป็นประธานในพิธีมอบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ค่ะให้หน่วยงานราชการและก็สื่อมวลชนนั้นนำไปประดับณที่ต่างๆอย่างเหมาะสมเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนด้วยค่ะในโอกาสนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับฟังเพลงสดุดีพระแม่ไทยบรรเลงและขับร้องโดยวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะท่านก็บอกว่าสำหรับกิจกรรมต่างๆก็ขอให้ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยพร้อมทั้งขอเชิญให้หน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนด้วยมีการจัดตั้งหมู่โต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายลักษณ์ ประดับธงชาติคู่กับธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 พร้อมประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและก็บ้านเรือนด้วยค่ะ